สวัสดีครับส่งงานติดตั้งหลังคาซิตี้บอยทรงสูงครับผม คันนี้เป็นกระบะโตโยต้าวีโก้แคป ใส่หลังคาเป็นรุ่นซิตี้บอยทรงสูงครับ ด้านท้ายมีลูกกุญแจล็อกครับผม รุ่นซิตี้บอย สูง คันนี้สำหรับคนนั่งด้านหลังครับผม ทรงสูงโปร่งๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพาชมภายในครับผมคันนี้ด้านในจะมีเป็นเบาะสองแถวครับผมเบาะสองแถวซ้ายขวา สองแถว ซ้ายขวา แล้วก็จะมีตีปิดถังแก๊สครับผมตัวนี้ก็สามารถนั่งได้มีตีเป็นชุดเคาน์เตอร์ให้ แล้วก็มีพัดลมหนึ่งตัวเผื่อมีคนนั่งด้านหลังช่วยระบายความร้อนได้ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับผม ส่งงานติดตั้งสวยๆอีกหนึ่งคันครับ